ทุกครั้งที่เราเห็นใครโพสต์ทุกวัน ถ่ายทุกมุม ดราม่าเล็กน้อยก็โพสต์ ร้องไห้ก็โพสต์ แมวหาวก็ยังโพสต์เลย เราชอบพูดว่า โอ๊ย หิวแสงอีกแล้ว แต่เบื้องหลังคำนี้จริงๆ มันเศร้ากว่าที่คิดนะ พวกเขาไม่ได้อยากเด่น พวกเขาแค่อยากรอด มนุษย์ยุคก่อนต้องทำทุกอย่างให้ฝูงมองเห็น เพราะถ้าไม่มีใครสนใจเท่ากับไม่รอด พอเป็นยุคโซเชียล ฝูงของเรากลายเป็นคนหลายร้อยในมือถือ แล้วไลค์ก็กลายเป็นสัญญาณว่า โอเคนะ วันนี้ยังมีคนเห็นเราอยู่ ฟังดูตลก แต่สมองเราเชื่อแบบนั้นจริงๆ เวลามีคนไลค์สมองจะปล่อยโดปามีนออกมา เหมือนมีใครมาคอยตบไหล่แล้วบอกว่าเก่งมากนะวันนี้ แล้วลองคิดดูนะ ถ้าชีวิตจริงไม่มีใครบอกคำนี้เลย แต่ในมือถือมี เขาจะเลือกทางไหน ใครๆ ก็เลือกทางที่รู้สึกดีเร็วกว่า ถึงจะรู้ว่าแป๊บเดียวก็หายก็ตาม คนที่อยากดังตลอดเวลาไม่ใช่เพราะมั่นเกินไป แต่เพราะข้างในใจเขามีความกลัวมากกว่าเรา บางคนกลัวเงียบ บางคนกลัวถูกลืม บางคนกลัวไม่มีค่า บางคนกลัวว่าถ้าไม่สร้างเสียง จะไม่มีใครเหลียวมองเลย ความดังเลยกลายเป็นผ้าห่มปลอมๆ เอาไว้ปิดความกลัวที่ไม่อยากให้ใครเห็น เราเปิดมือถือแล้วเห็นคนสวย คนรวย คนดังอยู่เต็มไปหมด มันง่ายมากที่จะรู้สึกว่าเรากำลังตามหลังใครสักคนอยู่ พอรู้สึกแบบนี้บ่อยๆ หลายคนเลยพยายามดัง เหมือนวิ่งตามขบวนรถไฟที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะไปไหน เพราะงั้นคนที่อยากดังตลอดเวลาเขาอาจไม่ได้อยากเด่น แต่อยากให้โลกบอกเขาว่า นายโอเคนะ ยังมีค่ากับคนสักคนอยู่ ฟังดูเศร้าหน่อยเนาะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า บางทีพวกเขาก็โพสต์เยอะจริงๆแหละ จนเราอดไม่ได้ที่จะแอบกรอกตาเบาๆ แต่ครั้งหน้าถ้าเจอคนหิวแสง ลองไม่ด่า ลองถามในใจว่าเขากำลังพยายามดัง หรือแค่พยายามไม่หายไปจากโลกนี้กันแน่